ครม.เศรษฐกิจเห็นชอบ Thailand FastPass เร่งปลดล็อกการลงทุน แปดสิบ โครงการ สี่จุดแปด แสนล้าน พัฒนาแรงงานทักษะสูง สนับสนุนผู้ประกอบการไทยค่ะ นายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยผลการประชุมคณะกรรมการนโยบายเศรษฐกิจที่เห็นชอบมาตรการการลงทุนเพื่ออนาคต โดยได้มอบหมายให้ทาง บี โอ ไอ ขับเคลื่อน สาม มาตรการสำคัญค่ะ ได้แก่ หนึ่ง มาตรการ Thailand FastPass ที่จะเป็นกลไกใหม่ เพื่อปลดล็อกอุปสรรคของโครงการลงทุนขนาดใหญ่ ให้สามารถเดินหน้าลงทุนได้อย่างรวดเร็ว และจะนำไปสู่กระบวนการแก้ไขกฎระเบียบที่เป็นอุปสรรคอย่างถาวร รวมไปถึงการจัดหาพลังงานสะอาดเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของนักลงทุน ตั้งเป้าให้การพิจารณาอนุมัติอนุญาตเร็วขึ้นอย่างน้อย ร้อยละยี่สิบถึงห้าสิบ พร้อมดำเนินการภายในเดือนธันวาคมนี้ค่ะ สอง การสร้างบุคลากรทักษะสูงสำหรับอุตสาหกรรมยุคใหม่จำนวน หนึ่งแสน คน เป็นนักศึกษาที่เตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงาน สามหมื่น คน และแรงงานที่ต้องการยกระดับหรือปรับเปลี่ยนทักษะ เจ็ดหมื่น คน โดยการจัดอบรมและยกระดับทักษะแรงงานระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงขึ้นไป ซึ่งจะต้องยื่นคำขอภายในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และ สาม การสนับสนุนผู้ประกอบการไทย เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน และจะให้เงินสนับสนุนร้อยละ สามสิบถึงห้าสิบ ของเงินลงทุน และค่าใช้จ่ายจริงสูงสุด หนึ่งร้อย ล้านบาทต่อบริษัท สำหรับการยกระดับประสิทธิภาพธุรกิจด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ การวิจัยและพัฒนา และการปรับเปลี่ยนสู่ธุรกิจใหม่ หรืออุตสาหกรรมสีเขียว ทั้งนี้ต้องยื่นคำขอภายในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ